แม่
ลองเอา
ลอดช่องเค็มนี้ขายยังไงฮะ
10 บาทค่ะชุดละ10
ชุดละ
บาท
อ๋อมันเป็นยังไงคะคุณแม่
หนูร้อนไหม
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวดูแป๊บนึง
ไม่ร้อนหรอก
ใส่ปลาป่นนะคะ
ครับ อันนี้ขายทุกวันไหม
ทุกวันไม่ทุกวันป้าหยุดวันศุกร์หยุดเมื่อวานแล้ว
เอาละ
พริกนะคะ ตามรสไหม
ครับ
รสไหม
เอารสชาติแม่เลย
ได้ เดี๋ยวแล้วช่องไอ้ถั่วงอกค่ะ เนี่ยอร่อย
อืม
ตามรสนะ แล้วก็มะนาวเดี๋ยวไปบีบเองนะคะ
อ่า ครับ
แค่นี้
อันนี้แค่นี้ใช่ไหมฮะ
จ้า บ้านบุรีรัมย์เหรอ ใช่ เคยดูไหมล่ะ ป้าก็ลง TikTok นะ
โอ้
หลายเด้อ มะนาว